วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 กับผมเจมส์เต็มข้อครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้แล้วครับ คลิปที่แล้วเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียใครที่ยังไม่ดูกดเข้าไปดูก่อนที่จะมาดูคลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ครับเป็นฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับนับถอยหลังอีก 3 วันเท่านั้นครับจะเข้าสู่ช่วงฟุตบอลยูโรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปเริ่มคู่แรกกันเลย คู่แรกครับมอลโดวาวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางฝั่งของยูเครน Head to Head ครับต้องบอกว่าแทบจะไม่มีผลอะไรเพราะว่าครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วเลยส่วน 5 เกมหลังครับของมอลโดวาพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 เกมส่วนทางบ้าน 5 เกมหลังของทางฝั่งยูเครนครับชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 เช่นกัน ภาพรวมครับมองอยู่แล้วว่าทีมเยือนอย่างยูเครนเองพวกเขาขุมกำลังที่แข็งแกร่งเลยกว่าก็ว่าได้และก็ว่าอย่างที่บอกครับยังดูเหนือกว่าทุกทางและดีกว่าทุกด้านจริงๆและทางฝั่งยูเครนเนี่ยครับเตรียมที่จะไปลุยยูโร 2024 นี้ด้วยส่วนมอลโดวานั้นไม่ได้ไปครับนอนดูอยู่บ้านเฉยๆทางด้านเจ้าบ้านเองแม้ว่าช่วงหลังผลงานจะดีขึ้นมาก็ตามครับแต่เชื่อเหลือเกินครับว่าเกมนี้ทางฝั่งยูเครนน่าจะบุกมาชนะได้อย่างไม่ยากเย็นฉะนั้นคู่นี้ครับให้มองไปที่ทีมเยือนอย่างยูเครนได้เลยครับ และคู่ต่อมาครับทางด้านของเบลารุสวันนี้พบกับทางฝั่งของอิสราเอล Head to Head ครับในการพบกันเนี่ยเคยเจอกันในฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก2เกมที่แล้วครับเป็นอิสราเอลที่ชนะได้ทั้ง2เกมไปกลับเลย อิสราเอลครับเสียท่าแพ้คู่แข่งมาในเกมที่แล้วด้วยการแพ้ตลอดด้วยการแพ้ฮังการีมา3-0ส่งผลให้ทีมนั้นเนี่ยชนะมา ได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นตลอด 6 เกมหลังสุดทุกรายการซึ่งเป็นการแพ้ถึง 4 เกมเอกด้วยทางฝั่งของเบลารุสครับจัดหนักแพ้ในเกมที่แพ้ต่อรัสเซียเนี่ยคาบ้านตัวเองด้วยซ้ำครับซึ่งก็เป็นรายการอุ่นเครื่องเช่นกันส่งผลให้ทีมนั้นแพ้มาแล้ว2จาก3เกมหลังสุดอย่างไรก็ตามครับภาพรวมพวกเขาก็ยังถือว่าไม่ได้แย่อะไรดูแล้วครับเกมนี้อิสราเอลนั้นหมายมั่นปั้นมือเหลือเกินครับที่จะแก้ตัวในช่วงอุ่นเครื่องนี้หลังจากที่พวกเขานั้นทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นไปเยอะพอสมควรแม้ว่าผลงานจะยังไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่อย่างไรก็ตามครับสถิติในการพบกันเองพวกเขาเนี่ยอิสราเอลก็ยังข่มได้ตลอดดังนั้นครับเกมนี้น่าจะปลดล็อกได้สำเร็จและเชื่อเหลือเกินครับว่าวันนี้อิสราเอลจะบุกไปชนะทางฝั่งของเบลารุสได้ไม่ยากเย็นครับ และคู่สุดท้ายครับทางด้านทีมเต็ง4ในยูโรหนนี้ครับทางด้านของโปรตุเกสวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของไอร์แลนด์ Head to Head ในการพบกันครับนัดเนี่ยเจอกันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเนี่ยเจอกันเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วเป็นทางฝั่งโปรตุเกสที่เอาชนะได้1เกมและเสมอไป1เกมส่วน5เกมหลังครับของทางฝั่งโปรตุเกสชนะ3และแพ้ไป2เกมส่วน5เกมหลังครับของทางฝั่งไอร์แลนด์เนี่ยพวกเขาชนะแค่1เสมอ2และแพ้ไป2โปรตุเกสครับเกมที่แล้วพ่ายแพ้มาก็จริงครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่แล้วก็ไม่น่ากระทบความมั่นใจของทีมนัดนี้ครับจะเป็นอีกเกมที่ลองทีมด้วยศักยภาพที่เหนือกว่าไอร์แลนด์มากครับแถมได้เล่นในบ้านของตัวเองซึ่งเจอกันล่าสุดโปรตุเกสก็เอาชนะไปได้ทำให้นัดนี้ครับมีโอกาสที่โปรตุเกสจะยำใหญ่เรียกความมั่นใจส่งท้ายอุ่นเครื่องก่อนลุยศึกใหญ่ยูโร 2024 ถึงแม้ว่าโปรตุเกสอาจจะ rotation แต่เชื่อเหลือเกินครับว่าศักยภาพของโปรตุเกสเนี่ยมีดีพอที่จะเปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์ได้อย่างไม่ยากเย็นฉะนั้นคู่นี้ครับให้มองไปที่โปรตุเกสได้เลยครับ สรุป3คู่ในคลิปนี้ครับให้มองไปที่ยูเครนอิสราเอลแล้วก็โปรตุเกส ก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วย สำหรับใครที่อยากฟังบทวิเคราะห์เต็มครับเดี๋ยวเรามาพบกันหน้าไลฟ์สด TikTok หรือ YouTube เวลาบ่าย 3 โมงตรงและ 3 ทุ่มตรง ส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม VIP เจมเต็มข้อทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลยเข้าตอนนี้ครับรับเสื้อฟุตบอลยูโรเอาไปใส่เท่ๆเชียร์ทีมที่คุณรักได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับขอให้คนโชคดีแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ